สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ที่น่ารักทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงาน บุญพารวยค่ะท่านผู้ชม โอ้ยมื้อนี้ฝนละตก เบิดมื้อเบิดเว้นค่ะ แอดกะ จักสิออกไปไสแหน่แต่ละมื้อแต่ละเว้นค่ะกับมาหาปู่สถานธรรมนี่แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะ ได้ยินข่าวว่าปู่ฝันได้สามโตแดงจึงคืงว่าซั่นค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้ามาแล้วเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางทีมงานเนาะค่ะเพื่อไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆ คลิปดีๆ จากทางทีมงานท่านผู้ชมค่ะเบิ่งในตกเบิดมือน้ำก็เต็มให้หน้าเนาะค่ะอันนี้บริเวณสถานธรรมนะคะ ของปู่สถานธรรมเม็ดเดียวพุ่นนะคะฝนตกตั้งแต่ตี 2ค่ะ จนฮอดค่ำเบิดมือพึ่งเศร้าเนาะค่ะท่านผู้ชมจ๋าน้ำก็เต็มให้เต็มหน้าได้บาดนี่เฮาก็จะได้ตก กล้าได้ผู้ใดที่ว่านเขาก็สิได้ว่านตัวบาดนี่เบิ่งในหน้าปูเป็นตะวันเขาเป็นตะวันเขาอากาศเย็นบรรยากาศน่าอยู่มากๆไม่เสียงอึ้งงงเงงงงเงงค่ะว่าสิเป็นเสียงอึ้งเสียงกบเนาะค่ะท่านผู้ชม เอาเบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะค่ะทงไห้นี่อยู่สถานถ้ำปูเป็นตะยูคักแน่นะคะพุ่นน่ะน้ำก็เต็มสระแล้วเบิ่งส่งค่ะบ่ย่างไปดิเพราะว่าฝนพึ่งเศร้าเนาะย่างไปไสก็ลมหันเนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่ ได้ยินนั่น ปู่ว่าออกมาเด้อออกมาเด้อปู่ฝันดีฝันได้สามตัวแดงจึงคืงอันนั้นก็สิเป็น หม่องพระพุทธรูปเนาะค่ะที่ปู่เพิ่นอยากได้ศาลาเนาะค่ะที่ว่าในความฝันมาบอกว่าซื้อเอารถเด้อ17ถ้าอยากได้หลังคาว่าซั่นท่านผู้ชม แล้วก็งวดเมื่อกี้ปู่เพิ่นก็ฝันเห็นได้อุ้มพระศิวลีนะคะ เหลืองอารามยางงามเพิ่นก็ตีเป็น908เนาะคะแล้วก็808จับคู่แยกออกมาก็มี08และ09กับเขานะคะท่านผู้ชม พอมางวดนี้ค่ะ ปู่บอกว่าปู่ฝันดีแห้งแล้วค่ะ เดี๋ยวแอดจะพาเขาไปนมัสการ ปู่พร้อมๆกันเนาะค่ะว่าปู่ฝันหรือยังหรือว่าแบบใดเฮาต้องไปฟังชัดๆจากปากของปู่เลยค่ะท่านผู้ชมไปกันกับแอดเลยค่ะ
นมัสการค่ะ ปู่
เจริญพรโยม
อุ้ยกบเขียดคือห้องแซวแซวแถวปู่
นี่แหละเสียงธรรมชาติโยมอาตมานั่ง เดินตื่นขึ้นมาเด็กปานใดก็ได้ยินแต่เสียงนี่แหละกบเขียดมั่งแต่ตีหนึ่งพุ่นน่ะ
พวกเนี่ย อ๋อค่ะ พุ่นน่ะมึงน่ะเห็นกบห้องอันปากขาวแมบแมบอยู่พุ่นบุ้ย กบมาหลายแต่ปู่ เขียดกะหลาย
เพิ่นว่าแหล่งนี้หม่องกบหม่องเขียดว่าซั่นผู้เพิ่นเอาน้ำ
ห้องแซวแซวอยู่วันนี้มึงไง
ผู้เพิ่นเอาน้ำมาถวายผู้เพิ่น มาส่งน้ำส่งในเพิ่นบอกว่าปู่หม่องนี้เด้อว่าซั่นสถานที่ถ้ำปู่หม่องนี้ล่ะ แหล่งกบแหล่งเขียดว่าซั่น แหล่ง
<laughs>
อึ่งว่าซั่น
เพิ่นว่าน่ะ
เพิ่นว่าซั่นน่ะ
โอ้ยแต่จะอ่อนน้องเนี่ยกบห้องปะ ข้างขาวแม่แม่อยู่พุ่น
อืม
ค่ะ สามงวดติดต่อสองงวดติดต่อกันแล้วเนาะค่ะปู่
อืม
17กะบอกล่างตรงๆแต่ว่างวดว่าหันเพี้ยนไปนิดหน่อยเนาะ908890เนาะค่ะ
แต่ตามหลักมันก็บ่เพี้ยนแล้วเว้นเพิ่นนั่งมากก็
ก็เข้าตัวหน้า
อาตมาก็บอกว่าเป็นเก้า
ค่ะ
หน้าเป็นเก้า
ค่ะ
นั่งมาพระศิวลี
ค่ะ
อืม
ก็บ่เคยเห็นเที่ยดอกอันซีเบรี่นางเห็นแต่ยืนเนาะค่ะปู่
อืม อืม
ค่ะ บะ
แต่ละคนก็ได้น้ำอยู่
ค่ะได้อยู่เนาะแต่ว่ามันออกตัวหน้าเนาะตักขั้นตัดหน้าตัดหลังคือแท้เนาะปู่เนาะ
อืม ส่วนมากเขาจะกระเล่นต้องตัดหน้าตัดหลัง
ค่ะ ค่ะ ตรงๆเลยล่ะ908นี่ตรงๆขั้นตัดหน้าตัดหลังเนาะค่ะปู่
อืม
มาที่นี่งวดนี้ ปู่ฝันหรือยังค่ะ
ฝันเลยโยม
ฝันเมื่อเหิงค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่
อู้ยวันพระใหญ่เนี่ย
อืม บ่คิดว่าเพิ่นสิมาหาดอก
โอ้ค่ะ
แต่ว่าแปลกเด้เที่ยวนี้ มาทีละคนหางมาเว้าพากันยิ้มเปื่อยมาเลย
ค่ะ
แต่งชุดขาว
ค่ะ
คือยังเบิ่งจังนึงคือยังชาวบ้าน
ค่ะ
ว่าแต่ยางเห็นอาตมายามใด58โยม
เออ
ยิ้มเปื่อย เอา ผู้ลางคนนางมาอีกก็คือกัน68ว่าซั่น58 68อาตมาก็เลยบอกว่า658ว่าซั่นตัว แต่งชุดขาวมาซั่น
มาแต่ไสค่ะปู่
นา จักเพิ่นหน้าใสใสหน้ายิ้ม หน้ามีความสุข หน้าเบิกหน้าบานโยมเอ้ยเห็นเพิ่นมาหาเมื่อคืนนี่ หลายคนพร้อมเด้แต่ห่างมาเทื่อละคน คือยางพาหน่อยมาหาเห็นเฮานี่ยางมาหาปูยิ้ม ยิ้มละ58 68ว่าซั่นผู้ใดมากก็ได้ว่าแต่สองคำนี้ อาตมาถ้าตีเป็นอาตมาตีก็อาตมาก็ตีไปเลย658อาตมาก็ตีแค่นั้น อาตมาหวยของอาตมานี่บ่หลาย ถ้าเพิ่นได้มาถ้าได้มาตัวนี้ก็ว่าตัวนี้อาตมาก็ว่า658ตัวเดียวโยม
เอาคนแรกมาวางไหนปู่
58
บัดนี้คนที่สอง
68มา 3-4 คนโยมบนมาแต่ผู้หนึ่งผู้เดียว
ค่ะ
มาแต่งชุดขาวหน้าตาสดใส
ค่ะ ผู้หญิงหรือผู้ชายค่ะปู่
เป็นผู้หญิง
ค่ะ
มีอันจะกินพร้อมท่าทางเขาเจ้า
ค่ะ อืม
สดใสมากโอ้
มาแล้วว่าไหนปูนาซื่นตาบานมาติ
มาซื่นตาบานมา ยิ้มเป้ยมาพอเห็นอาตมาเอ้าตามหลักมันสิบ่เคยเห็นลักษณะแบบนี้ส่วนมากสิมาส่วนมากมาแต่แม่หน้าตาดูหมกมุ่น แต่มาเที่ยวนี้เบิกบานสดใส
สดใสแล้วก็บอก
สดใสแล้วก็เว้าขึ้นมาเลยแม่โยม
ว่ามันเพิ่นคุยกันมา
วานคุยกันมา โตก็ค่อยฟังอยู่โอ้ตัวนี้ว่าซั่น
ค่ะ
ผู้ใดมากก็ว่าจะตัวเดียวกันหมด
ค่ะ
5868หมดอาตมาก็เลยว่า
เพิ่นคือว่าหลายตัวแท้เพิ่นคือบ่ว่าตัวเดียวเพิ่นคือว่าสองตัวคือปู่
ก็จังว่าอาตมาก็เลยบอกว่าเลยย้ำใส่658ท่อนแล้วโยมมาหั่นน่ะ เขาเจ้าก็พากันยิ้มเป้ยเด้ล่ะ เพราะว่าผู้นั้นมากก็58ผู้นี้มากก็58ผู้มีผู้สุดท้ายมาอีก68อาตมาก็บอกว่า658ละโยมเล่นตัวนี้ละเล่น3ตัวนี้ละจะรับเล่นกันเอาเด้อซั่น
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นได้กันแล้วว่าแต่เพิ่นเห็นหน้ายางแต่งชุดขาวยิ้มเป้ยลักษณะ มีราศี ลักษณะมีความสุข
ค่ะ
พอดีก็
บัดที่นี่เป็นไดต่อค่ะ
บัดที่นี่ก็พอดีช่วงนั้นก็อาตมาสะดุ้งตื่นพอดี แต่จังหวะฝนตกพอดี
ค่ะ
ตีหนึ่ง
ค่ะ
บ่ได้มาตีสามคือเก่าเด้โยม
ค่ะ
ตีหนึ่งมาบาดนี้มาเมื่อคืนตีหนึ่ง
ค่ะ
พออาตมาตื่นมาตีหนึ่งประมาณ20กว่านาที
ค่ะ
เบิ่งเวลาจับเวลาเบิ่งเอามันตีหนึ่ง22 นาทีตอนนี้ครับอ๋อเพิ่นมาช่วงตีหนึ่งตอนนี้วะมาก็ว่ากำลังเปลี่ยนกาลโยกช่วงนั้นล่ะ
ค่ะ
ก็เลยอาตมาก็ว่าอ๋อ แล้วก็มานั่งเพ่งพิจารณาเบิ่งว่าเพิ่นเป็นหยังคือมาหน้าสอหน้าใสแท้คือเป็นผู้ทรงศีลพร้อม
โอ
ท่าทาง้ผู้เพิ่นมาน่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่งชุดขาวพร้อมโยม
ค่ะ
ผู้ดี
ค่ะ
แล้วก็มาหลายคนแล้วแต่ยางมาเทีละคนยางมาก็เว้าคือยังอาตมาบอกโยมนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละคือความฝัน
ค่ะ กะ
เสียงกบเสียงเขียดจะมันห้องดีเนี่ย
ค่ะ สำหรับแนวทางของปู่สถานธรรมวันที่1 มิถุนายน 2567เนาะค่ะ ปู่ฝันคืนวันพระค่ะว่ามีผู้ทรงศีล ย่างมากันหลายคนว่าซั่นค่ะ นุ่งชุดขาวยิ้มเปยเปยมาว่าซั่น ยิ้มแล้วผู้ใดมากะมาบอกว่า 58 ว่าซั่น ผู้ใดมาก็ว่าแต่ 58 แหมค่ะ บัดผู้สุดท้ายบอกว่า 68 ว่าซั่นค่ะ ปู่เพิ่นก็เลยบอกว่า มาหลายคนก็เว้า 58 68 ปู่เลยบอกว่า 658 เท่าแล้วโยมว่าซั่น ท่านผู้ทรงศีลที่มานำกันสี่ห้าคนก็เลยยิ้มว่าซั่นค่ะ ยิ้มแล้วก็จากไปแหมค่ะ เอ้า คันผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ให้พิจารณาเบิ่งดีๆ เด้อค่ะ ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ ทั้งสิ้นเนาะ คันเบิ่งแล้วกะ ก่อนสิลงทุนกะพิจารณาดีๆ คันมักกะจัดค่ะ คันบ่มักกะผ่านคือเก่าล่ะค่ะ เอา โอ้ย เสียงกบเสียงเขียดเนาะค่ะ คุณพ่อคุณแม่ เอา สำหรับคลิปนี้กะขอยุติไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะ เพราะว่าปู่กะคือจั่งสิมีญาติโยมมาหาแหมค่ะ กะขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ให้กำลังใจ ที่กดไลค์กดแชร์ให้เจ๊อุเนาะค่ะ เจ๊อุกะบ่มีหยังหลาย มีแต่แนวทางเท่านั้นค่ะ สิมาตอบแทนกำลังใจของคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกๆ ท่านค่ะ สวัสดีค่ะ